การเดินทางไปชมพูทวีปนั้นประกอบด้วย ตือปุยไก่ <laughs> ซัวเจ๋ง <laughs> และนี่คือพระถัง <laughs> นั่งกินหมากดาวตก และนั่นคือหงอคง
อะไรนี่ลูก ลูกศิษย์กำลังหาอาหารให้กิน
ลูกศิษย์กำลังนั่งตกปลา ให้พระถังกินอยู่ครับ
แยกไม่ออกว่าใครพอทางเอ้ยใครคือพวกไก่กับตัวจริง
นี่นะเสื้อชมพูต้องเป็นตือโป๊ยไก่แน่นอน ส่วนซัวเจ๋งต้องเสื้อสีฟ้า เพราะว่าเขาเป็นปลา เขาต้องสีฟ้า ส่วนงอคงนะ <laughs> เขา เขามีอิทธิฤทธิ์เจ็ดสิบสองอย่าง มีเก้าวิบดา <laughs> มีอะไรอีกนะ <laughs> ส่วนนี้ครับ เขาเป็นแม่ทัพฟ้าเทียนผง เทียนเผิงหรือเทียนผงก็ไม่รู้
เทียนฝง
เขาตกสวรรค์มา เพราะว่าเขาดมกางเกงในผู้หญิง <laughs> แอบลักดมกางเกงในผู้หญิง <laughs> เขาก็เลยต้องมาเป็น <laughs> หมูอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่ครับเขาต้องเป็นเป็นหมีควาย ส่วนซัวเจ๋งนี่ เขาเป็นทหารปืนใหญ่ครับ เขาเป็นแม่ทัพปืนใหญ่อยู่ บนสวรรค์นะครับ เหตุเหตุที่เขาต้องตกสวรรค์มาก็เพราะว่าเขาลักดมปืน <laughs> ปืน เชื้อปืนถัง ส่วนงอคง อย่างแน่นอนครับ <laughs> เป็นไปไม่ได้เลย
ควงว่ะพี่บอม ตีมันควงไหมมันวูบวูบวูบ
เขาถ้าเกิดคุณ รู้จักเขาจากคลิปที่แล้วเนี่ย เขาคือลาบานัวจอมสโตก ที่เขาตกสวรรค์เป็นไปเรื่องอื่นไม่ได้ครับ ดูหำของเขา <laughs> และมือของเขาที่จะตกเควยยัง <laughs> ครับทะลุทะลวง เขาเลยตกสวรรค์เพราะเขาไปแอบชักว่าวบนเสาไฟฟ้าของสวรรค์ครับ <laughs> ส่วนพระถัง ตอนที่พระยูไลนั่งเทศเขาไปดมข้าว <laughs> ดมดมข้าว ต่อหน้าพระยูไลนะครับ เขาก็เลยมาเป็นพระถังเป็นเชิญพระไตรปิฎก แต่ตอนนี้เขา ได้มานั่งตกปลาอยู่นะครับ